หกสิบไหม
นี่ก็ได้ดอก
เนี่ย
สำบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องได้เวลาเวลาแล้วพี่น้อง ได้เวลาเวลาอย่างไรพี่น้องฝาก รวบรวมแล้วพี่น้อง เออจะไปลูกสาวครับไปย่างไปวันนั่งว่างบ่ ไปเอาไปเรามาทำกันแล้วเสียน
เอาเงินไปละ
เมียมาไล่ไปฝากลูกสาวคือกัน อันนี้ก็ไปเชียร์สุหมองสุบอนคือกัน มื่อนี้ก็บ่ออม มื่อนี้ก็บ่แอบ แต่จะอยู่ลูกๆมื่อนี้ก็แอบแน่บ่แอบแน่ที่มัน ที่มันจำกัดจำกัดจำเกีย ฮัลโหล ได้ยังกินแล้ว นี่ เอฟ ซี มาฝาก
ถึงมือหลาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
แมน ฝากมาหลายคนที่พ่อได้เขียนบ่ไหว ผมเก็บไปทั้งหมด สองพันแปดร้อย บาท ฝากมาให้ลูกสาว
ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่
ได้ยินไหม
เด้อจ้าที่โอนมาลัยให้หล่า
เอาไปเลย
เนี่ยนะ
ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC เด้อจ้าที่โอนมาลัยให้หล่าขอให้พ่อพ่อแม่แม่ FC สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้า
ขอบคุณค่ะปอดเมื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องฝากมาผู้ละสามร้อยผู้ละห้าร้อยผู้ละพันหลายผู้หลายคนกับไรไปบ่ตัวบ่ถึงไรไปบ่เบิด หอดมือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
หลากำลังกินข้าว
ไอ้รักกับมาให้คือกัน นี่แหละเพิ่นว่า นอนหลับก็ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ได้เงินแสน
เห็นอุ้งอิงนี่แหละบ่
แม่น ว่าแต่ลงรถมาปั๊บ
มา เนี่ย
ว่าแต่ลงรถปั๊บได้เงินปุ๊บรถรถ
รับนอนรับก็ได้ นอนรับ
ยังแต่จะยังแต่จะนอนหลับบ่ได้เงินมันบ่ ตื่นขึ้นมามันห้าได้รถเราใช้ให้แล้วเนี่ย นี่ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ขอบคุณ ความหักความแพงที่ฝากมาให้ลูกสาวไปหน่อยฮอดบองฮอดบอลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้ละเด้อให้ละเด้อ ไป
หลานกำลังกินข้าวกินอิ่มไป
เอากินกินเออคนเขาบอกวนพระเขาแต่ละประเทศเนี่ยเอา
จับมือว่าจับ
เออเอาอันนี้กับว่ามีคือกัน
ไว้แม่จับน้ำแน่
อันนี้ขาดตอนใดเนี่ย
แม่ก็อยากจับเพื่อน
เอาสู้สู้ ครับ
อย่าเฝ้าไอ้แม่จับเด้ ไอ้แม่มามือมามือมา
มือหมานแต่คือมาหมานแต่วันนี้ คือว่าผู้ใดจับก็ถือเลขกันบ้าง
โทรศัพท์อีแม่ถือกลักไอ้แม่จับเนี่ยเป็น ย้อนน้องยิงนี่แหละเขาเลยได้คืน ย้อนนี่ลานี่แหละก็เลยได้คืนปะเฮา
อ่ะเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย
พอหยุดวางได้ก็
อ่ะ
นอนหลับ
นอนหลับก็ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ได้เงินแสนมันผู้นี้แหละท่านเนาะ
เห็นลูกยิงนี่วะ
แม่น
เห็นลูกสาวนี่นะ
ถ้าได้ยินตั้งแต่เขาเจ้าว่าแต่โดนแล้ว
เออ
อัน ไปทางใดก็สิอวยพรอยู่บ่เศร้าจักเที่ยนี่เจ้าบ่แม่นอวยพรจะแม่นของแท้
เออ
ตื่นขึ้นมาปุ๊บหลับซับปั๊บ
เออ นอนหลับก็ได้เงิน
ใครมันคอยเนี่ยใครมันนอนเราก็สิตีตาไป
<laughs> เออพอหยุดก็ได้ นั่น เอา แม่แล้วบัดนี้ <laughs>
อ๋อ ครับ อะไรยังพัฒนเมียเดี๋ยวเรียกแท็กซี่มาให้เราไปส่งเราอยู่
และขอส่งเสียงสำเนียงอ่อน
เอา
ผมอาทิตย์มาวอน
สายไฟเขาเดินอยู่บ่เนี่ยฮะ
ยันซุ้มเจ้าได้ลืม
ปลั๊กไฟเขาเดินอยู่บ่
สายไฟมาแตะพุ่น
ลาย เดละนอ
เขาบ่ได้ฟ้าวดอกมื้อนี้กันวางซั่น
ในรอยยิ้มแฟนทั้งหลายผมที่แสนพระ
พี่น้องเขามาหลายแล้วเด้
ยังจำได้แต่บ
พี่น้องมา บึ้ม่บึ้มเขามาตอนนั้น
อาย
ตอนอุ้งอิงนางมาฮอดไม่มาเอ้ขึ้นนั่นไม่มา
โอ้ ยบอกอีกเทื่อ เด้อน้องอายบ่ฮักพิงไปทางใด
ไอ้เราสิกลับ ตอนใดล่ะเฮ้ย ไอ้ไง ไอ้ แท็กซี่เล่าวางใดอ่ะ
เออแล้วรออีกรออีกแป๊บหนึ่งแกก็มา
รักพออยู่ในวงการลอกกองแฟนทุกวันเมือง รักคือสัมผัสยังฟังแน่น
เอา
ฮะ
หากว่ามีแฟนแฟน พวกพี่น้องบ่เปิดนายและมีที่แกนใจ
เป็นครั้งแรกนะที่ผมดู
ชา ย
หรืออะไรอยู่เต้นรถ
ขอขอบคุณเด้ออีกครั้งยังทำได
เดี๋ยวพี่รอ้แป๊บนึง
แม่นบ่ลืมอุ้ยเด้
เดี๋ยวพี่แท็กซี่แกมาผมบอกว่าเป็นครั้งแรกที่ผมดูดูดูตรงนี้เลยนะเนี่ย
นอ
ฮะ
เป็นครั้งแรกที่ผม
โอ้
มายืน
ย
ตรงข้างๆเวทีเนี่ยผมไม่เคยดูแบบอย่างนี้เลย
เห็นลูกสาวไหม นะ
ไม่เคยดูอย่างนี้
โอ้โห
เต้น
เออ
ดีใจดีใจครับ ขอบคุณ
<laughs> ครับ
พ่อ
ครับครับครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จับสิ่งคือนาขาเป็นราชาผู้ยิ่งใหญ่
ไม่รู้จะขอบคุณยังไงเลย
มีมเหสีแค่ข้างคอยกู้ภัยนคร
เดี๋ยวให้แท็กซี่ไปส่งที่บ้าน
เมื่อฤทธิ์เกินยังหอนมีหูใหญ่ของพ่อจับ
ครับผม
บอกแกให้ถูกที่เด้อรู้จักอยู่เลยเนาะ
ไม่ถึงคนในงูอยู่สมาชิกเจ็ดหัวเกี่ยว
ฮะ
รู้อยู่ว่าตัวเองอยู่ซอยไหน
เมื่อยังบ่แท้บ่เหลือแนวที่สืบต่อความที่หนึ่งใน
เดี๋ยวปัก จี พีเอสไป
ครับผม
มีคิดพาเสี่ยวนอนมาทุกข่าวเสียก่อนความมีความคิดเห็น
เออพอดีพอดีแท็กซี่ก็เป็น เอฟซีเขานี่แหละ
ตอนแรกกะจะมา
เป็นประการใด
ตั้งแต่เมื่อวานหาหาหา Google แบบ ไม่มาดีกว่ามามาไม่ถูกก็เลยตัดสินใจมาวันนี้
เออ
ต้องต้องหา Google แล้วก็ถาม
ก็ยังว่าที่ความที่
ถามรถไฟฟ้าหาไฟฟ้า แล้ววันนี้โชคดีอ่ะพ่อ รถ รถเมล์อ่ะสาย ห้าสี่สามอ่ะ เป็นคันเดียวนะที่เขาจะเข้าอู่เพราะว่า
เออ
แอร์แอร์เขาเสีย รถรถพอแอร์เขาเสีย โชคดีผมโชคดีมากเลยเป็นคันสุดท้ายเขาว่าเอ้ย ไม่เอาละเดี๋ยวไอ้นี่ดีกว่าเข้าอู่ <laughs> ไอ้ไอ้ไอ้เขาบ่น
เออติดต่อติดต่อแท็กซี่ให้แล้วให้ไปส่งเราอยู่เขตไหนนะ
ผมอยู่ บางพลัดครับผมอยู่
อยู่เขตบางพลัดบางพลัดแสดงว่าท้ายสุดเลยนะฝั่งโน้นเลย
ครับผมฝั่งนู้นเลยครับ
ทั้ง เออ
ผมอยู่ตรงแถวพระรามแปด
โอ้
แถวพระรามแปด
ไกลไกลไกลอยู่ฝั่งโน้นเลย อยู่ฝั่งโน้นเลย
อยู่
เออไม่เป็นไร
ข้ามสะพานไปก็แบงค์ชาติ
อืม ไปที่แบงค์ชาติ
ฮะ
ไปแถวไหนได้แถวแบงค์ชาติ
อ่าถ้าถ้าข้ามพระรามแปดไปก็เป็นแบงค์ชาติแต่แต่ว่าผมอยู่ฝั่งนี้ ผมอยู่ฝั่งนี้ฝั่งพระรามแปด
เออเอาไปยืนดูหมอลำก่อนก็ได้เดี๋ยวไปยืนดูหมอลำรอก่อนเดี๋ยวแท็กซี่มาเดี๋ยวให้แกเดินไป เดินไปรับ เนาะครับเอาตามสบายตามสบาย
เมื่อกี้น้องร้องเพลงผมลุก